คนลาวชมมาหาหมอที่เมืองไทยประทับใจมากๆโรงพยาบาลเอกชนเป็นมาตรฐานที่ยอดเยี่ยม คนไข้ที่มาจากในแถบประเทศเพื่อนบ้านมักจะมองว่าโรงพยาบาลเอกชนในไทยมีความสะดวกรวดเร็วบริการดีไม่ต้องรอนานเหมือนกับโรงพยาบาลทั่วๆไปแบบที่เขาเคยใช้บริการซึ่งก็มีคนไข้ในจำนวนที่เยอะมากๆเรื่องนี้เป็นความเห็นจากผู้คนทางฝั่งเพื่อนบ้านฝั่งลาวพูดถึงการมาหาหมอข้ามฝั่งมาที่เมืองไทยและก็แชร์ประสบการณ์ความเห็นหลายๆคนก็บอกไปทิศทางเดียวกันว่าข้ามมาที่ฝั่งไทยมาใช้บริการที่โรงพยาบาลเอกชนในไทยมักจะได้รับความประทับใจกลับไปเสมอแต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีคนบอกว่ามันน่าประทับใจก็จริงนะแต่ก็ทำให้หมดเงินได้อย่างมหาศาลด้วยเช่นกันสำหรับคนที่ไม่ได้มีเงินมากมาย สำหรับเรื่องวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างมาดูความเห็นของเพื่อนบ้านเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ บางก็ให้ความเห็นว่าโรงพยาบาลเอกชนในไทยมีความสะอาดสุขอนามัยดีและทุกพื้นที่ในตัวอาคารก็มีการจัดการความสะอาดเป็นอย่างดีอีกด้วยอีกทั้งแม้แต่ห้องน้ำในโรงพยาบาลเองสำหรับญาติคนไข้คนทั่วไปก็มีความน่าประทับใจมีการจัดการดูแลความสะอาดเป็นอย่างดีอยู่ตลอด นอกจากนั้นแล้วยังมีความสะดวกสบายในเรื่องของความรวดเร็วซึ่งจะแตกต่างจากโรงพยาบาลโดยทั่วไปซึ่งการพบหมออาจจะกินเวลาไปตลอดทั้งวันทุกวันนี้ไม่ได้มีแค่คนรวยเท่านั้นที่จะเข้าไปรักษาที่เมืองไทยแล้วแม้แต่คนทั่วไปก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้ด้วยเช่นกัน บางก็เข้ามาชมว่าการบริการการพูดจาของคุณหมอและพยาบาลในโรงพยาบาลฝั่งไทยมีความใจเย็นและความเป็นกันเองดังนั้นจึงทำให้หลายๆคนไปที่หัวเมืองใหญ่ของประเทศไทยและยังมีคำแนะนำเป็นภาษาลาวอีกด้วยมีป้ายระบุเป็นภาษาลาวไว้เลยทีเดียวซึ่งมันก็น่าประทับใจด้วยที่ฉันได้เจอป้ายภาษาลาวไม่คิดว่าคนไทยจะเจาะกลุ่มเอาใจลูกค้าทางฝั่งเพื่อนบ้านมากขนาดนี้อีกมุมหนึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าก็มีคนจำนวนไม่น้อยเลือกไว้วางใจโรงพยาบาลในประเทศไทยและมองว่าเป็นลูกค้าคนสำคัญอีกด้วย แต่ขณะที่อีกด้านหนึ่งนะครับก็บอกว่านั่นเป็นเรื่องปกติของโรงพยาบาลเอกชนอยู่แล้วเพราะพวกเขาสามารถทำเงินได้จากคนที่เข้ามาได้อย่างมหาศาลค่ารักษาในระดับที่สูงผู้คนในเมืองไทยเองยังไม่สามารถจะใช้บริการได้เลยดังนั้นกลุ่มของคนไข้ที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านส่วนใหญ่แน่นอนว่าจะต้องเป็นคนมีตังค์อยู่แล้วพวกเขาถึงสามารถข้ามมาที่เมืองไทยได้แน่นอนพวกเขาจะได้รับบริการที่ดีและเป็นมาตรฐานที่ดีกว่าโรงพยาบาลในประเทศอย่างแน่นอนเพราะนั่นคือโรงพยาบาลเอกชนพวกเขาได้เงินจากคุณ ความเห็นต่อมาก็บอกว่าแต่เรื่องนี้เองก็เป็นทางเลือกสมัครใจของแต่ละบุคคลนะไม่มีใครบังคับว่าจะต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแน่นอนถ้าคุณมีเงินจ่ายคุณจะได้รับบริการที่ดีกว่าก็ถือซะว่าจ่ายให้กับการบริการที่ดีมากขึ้นก็แล้วกันอย่าไปคิดอะไรมาก ในเมืองไทยเองนอกจากจะไปรักษาตัวแล้วหลายๆคนยังเลือกไปจับจ่ายใช้สอยเพราะว่ามีทางเลือกในการซื้อสินค้าที่มากกว่า อีกทั้งการข้ามไปรักษาตัวที่เมืองไทยมันเหมือนได้ไปเที่ยวอีกเมืองเมืองนึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ห่างไกลจากกันมากนักแต่ก็เหมือนได้พาตัวเองออกไปสู่พื้นที่ใหม่ๆมันเป็นความรู้สึกของการข้ามฝั่งไปเมืองไทยเป็นแบบนั้นจริงๆโรงพยาบาลดีๆยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยมีให้เลือกเยอะอยู่แล้วขึ้นอยู่กับเงินที่คุณจ่ายไหว และในความเห็นถัดมาครับบอกว่าที่มันชัดเจนคือการรักษาตัวในไทยมันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวมากขึ้น ใครที่สามารถหาเงินได้คุณไปเลยที่โรงพยาบาลเอกชนในไทยได้เรื่องความสะดวกสบายแบบที่โรงพยาบาลรัฐไม่สามารถให้ได้อย่างแน่นอนอีกทั้งผมเชื่อว่าคุณภาพการรักษาแม้ว่าจะไม่ได้ต่างกันมากนักแต่สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาก็คือความสะดวกสบายนั่นแหละมันเป็นส่วนที่สำคัญไม่แพ้กับส่วนอื่นๆซึ่งแน่นอนหลายๆคนยอมจ่ายเพื่อได้คุณภาพในด้านของการบริการที่ดีขึ้น ในอุดรธานีมีให้เลือกอย่างมากมายเลยทีเดียวทางเลือกมันไม่ได้อยู่แค่โรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่งมีให้เลือกหลายแห่ง ดังนั้นผู้เฒ่าผู้แก่เมื่อใครก็ตามที่เจ็บป่วยและครอบครัวพอมีกระตังสักหน่อยไปที่อุดรธานีไม่ถึงสองชั่วโมงก็สามารถไปถึงโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำและก็พบหมอได้อย่างรวดเร็วกว่าเผลอๆรอใช้บริการจากสวัสดิการของรัฐอาจจะช้ากว่านั้นซะอีกและอาจจะเสียเวลามากกว่าการขับข้ามฝั่งโขงไปที่โรงพยาบาลเอกชนในไทยโดยตรง ขณะที่จากนั้นก็มีอีกความเห็นนะครับเขาก็ชมเกี่ยวกับเรื่องของการทำอาหารให้กับคนไข้นะเขาบอกว่าอาหารเนี่ยก็ยังได้รับการใส่ใจเป็นอย่างดีด้วยนะแน่นอนอยู่แล้วนะก็คุณเสียตังค์คุณต้องได้รับบริการที่ดี คนนี้นะครับก็บอกว่า คือเขาเป็นคนหนึ่งที่ได้พาแม่ไปรักษาตัวข้ามฝั่งไปที่เมืองไทยเลยนะครับโดยก็เล่าบอกว่า บางทีเนี่ยบางคนเขาอาจใช้เงินช่วงสุดท้ายของชีวิตก็ได้นะเพื่อรับความสะดวกสบายในโรงพยาบาลที่ใดสักแห่งในประเทศไทย ผมพบว่าแม้แต่ในหัวเมืองใหญ่ๆในไทยไม่ต้องไปเมืองหลวงไม่ต้องไปเมืองอย่างกรุงเทพเลย โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยไม่ต่างจากการอยู่ในโรงแรมที่มีการตกแต่งเป็นอย่างดีเลยนั้นมัน ให้ความสะดวกสบายในแง่ของการพักผ่อนของคนไข้ด้วย โดยคนนี้นะครับก็เล่าต่อว่าผมก็เห็นเพื่อนๆของผมที่พอมีตังค์ขึ้นมาหน่อย แม้แต่อาการเจ็บป่วยเล็กน้อยเขาก็ยังเลือกข้ามไปที่เมืองไทยเลยคือไม่รออยู่ที่เวียงจันทร์หรือในลาวคือจะข้ามไปที่จังหวัดหัวเมืองใหญ่ของไทย แล้วก็เหมือนกับว่ายุคนี้พอมีโซเชียลเข้ามาก็เหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถเอาไปโพสต์ลงได้มันโชว์ถึงความแบบมีเงินได้นะด้วยการไปนอนโรงพยาบาลเอกชนซะอย่างนั้นเป็นเรื่องที่ เออก็เป็นเรื่องที่เขาทำกันในยุคปัจจุบัน พอยุคสมัยนั้นเปลี่ยนไปโรงพยาบาลเอกชนสามารถเจาะกลุ่มตลาดได้อย่างหลากหลายแม้แต่คนที่ไม่ได้มีเงินมากมายทำงานพอมีเงินขึ้นมาหน่อยพวกเขาก็สามารถใช้บริการโรงพยาบาลเอกชนในไทยได้ด้วยเช่นกัน หากผมมีเงินมากพอผมก็จะให้ตัวเองไปรักษาตัวที่นั่นด้วยก็จะข้ามไปที่ฝั่งไทยเลยแต่อีกในมุมนึงก็มีเหมือนกันนะบางคนเขาอาจจะใช้เงินเก็บที่มีทั้งหมดในชีวิตเนี่ยใช้ไปกับการรักษาตัวในโรงพยาบาลเอกชนในไทยซึ่งบางทีถึงขั้นที่ไม่เหลืออะไรไว้ให้ลูกหลานเลยทีเดียว บางก็เข้ามาบอกนะครับว่า ถ้าคุณทำงานในไทยคุณก็สามารถซื้อประกันสุขภาพได้นะหรือว่าหาประกันสุขภาพที่สามารถซื้อได้ที่เหมาะสมกับคุณแล้วมันจะได้ไม่ต้องจ่ายเงินเยอะขนาดนั้นค่าใช้จ่ายก็จะถูกกว่าแล้วก็ได้โรงพยาบาลเอกชนดีๆเหมือนกันมาตรฐานการรักษาก็แทบจะไม่แตกต่างกันเลยเพียงแต่ว่า คุณจะได้พบแพทย์อย่างรวดเร็วนั่นคือสิ่งที่ผมไปเป็นประจำอยู่ที่เมืองไทยแต่ผมไม่ได้ไปที่โรงพยาบาลเอกชนบ่อยนักนะผมมักจะไปที่คลินิกของแพทย์ ในจังหวัดหัวเมืองใหญ่มักจะมีคลินิกของแพทย์ให้เลือกอย่างมากมายแค่คลินิกของแพทย์นี่ก็เพียงพอแล้วสำหรับผมคิดว่ามันเพียงพอต่อการรักษาในอาการที่ไม่ได้หนักจนเกินไปก็สามารถไปพบแพทย์ที่คลินิกได้ซึ่งมันใช้เวลาไม่นานมันดีกว่าไปรอหมอที่โรงพยาบาลซึ่งอาจจะเสียเวลาเสียการเสียงานแล้วก็ไม่ได้ทำงานกันเลยทีเดียวอันที่จริงต่อให้ไม่มีเงินมากมายก็สามารถไปโรงพยาบาลของรัฐที่ประเทศไทยได้ด้วยแต่ต้องออกค่าใช้จ่ายเองแล้วก็จ่ายค่าใช้จ่ายเองแต่มันก็ถูกกว่าโรงพยาบาลเอกชนอยู่ดี ประเทศไทยมีทางเลือกในการรักษาที่หลากหลายมันไม่ใช่แค่ไปที่โรงพยาบาลเอกชนที่มีค่าจ่ายแบบแพงแบบมากๆอย่างเดียวไปคลินิกของแพทย์ก็ได้ไปตามหัวเมืองใหญ่มีคลินิกอยู่เต็มไปหมดเลยหรือแม้กระทั่งไปที่โรงพยาบาลของรัฐก็สามารถไปได้ด้วยเช่นกัน ความเห็นต่อมานะครับก็พูดถึงเพื่อนบ้านทางฝั่งกัมพูชานะครับก็บอกว่าคือด้วยความที่เขาอยู่ลาวทางตอนใต้นะซึ่งก็อยู่ใกล้กับกัมพูชาเขาก็บอกว่าที่กัมพูชาเองนะครับเขามีเพื่อนอยู่ที่นั่นคนกัมพูชาบางคนนะถ้ามีเงินมาหน่อยหรือว่าอาจจะเป็นส่วนไม่น้อยเลยที่อยู่ใกล้กับชายแดนเขาจะเลือกมารักษาตัวที่เมืองไทยกันไม่จำเป็นต้องเป็นโรงพยาบาลเอกชนอย่างเดียวนะครับอาจจะมาหาหมออยู่ตามคลินิกอะไรอย่างที่ว่าไปก่อนหน้านั้นเขาก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในแถบเพื่อนบ้านอยู่แล้วเพราะว่าประเทศไทยมีการพัฒนาทางด้านการแพทย์ที่สูงกว่าเพื่อนบ้านนั่นเองมันเกิดขึ้นทั้งในลาวแล้วก็กัมพูชาแม้แต่เวียดนามเองก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าคนที่มีเงินหน่อยในเวียดนามก็บินไปที่กรุงเทพเลยคือเวียดนามอาจจะไม่ได้มีชายแดนติดกันกับไทยโดยตรงแต่ถ้าจะมารักษาตัวในเมืองไทยพวกเขาอาจจะบินไปยังเมืองใหญ่ๆของประเทศไทยแล้วก็เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนั่นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ชาวเวียดนามก็ทำกันด้วยเช่นกันเวียดนามนี้จะว่าไปก็ประชากรเยอะนะครับก็มีคนหลากหลายแน่นอนว่ามีคนจำนวนไม่น้อยก็มารักษาตัวในไทยอยู่แล้วนะครับ ทางฝั่งความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าก็จะมีแต่มาเลเซียแหละครับที่ไม่ไม่ข้ามมารักษาตัวที่เมืองไทยนะครับเพราะว่ามาตรฐานการแพทย์นะครับก็น่าจะพอๆกันหรืออาจจะมากกว่านะครับ เขาบอกว่าสังเกตดูนะในแถบเพื่อนบ้านเนี่ยมันแทบจะทุกประเทศเลยที่ข้ามมารักษาตัวที่ทางฝั่งไทยเพราะว่าก็มองว่าไทยมีมาตรฐานทางด้านนี้ที่ดีกว่าทางด้านการแพทย์ ไม่ว่าจะบ้านอยู่ใกล้ชายแดนทางฝั่งไหนเนี่ยก็สามารถเข้าถึงการรักษาที่โรงพยาบาลฝั่งไทยได้แบบอย่างเท่าเทียมสุดๆเลยตามหัวเมืองใหญ่ๆโรงพยาบาลแทบจะเป็นมาตรฐานเดียวกันคนนี้ก็บอกมาอย่างนี้นะครับ แต่มาจากนั้นนะครับมีความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าก็มีแต่ทางฝั่งมาเลก็เพราะว่ามาเลอาจจะมีมาตรฐานที่ดีกว่าไทยก็เป็นได้อีกทั้งพวกเขามีสวัสดิการในประเทศของพวกเขาอยู่แล้วดังนั้นก็อาจจะรักษาตัวอยู่ในมาเลเซียแหละ ถ้าเป็นชาวมาเลผมเองก็คงไม่มาเช่นกัน ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่าแต่ในความเป็นจริงนะถ้าเคยไปที่หาดใหญ่ประเทศไทยก็จะพบว่าก็มีชาวมาเลเซียที่ข้ามมารักษาตัวที่เมืองไทยอยู่บ้าง คือคนนี้เขาก็พยายามอธิบายว่าเมืองไทยนะมันไม่ใช่แค่ การรักษาตัวที่เป็นมาตรฐานที่ดีกว่าแล้วจะต้องได้รับความนิยมมากกว่าอะไรแบบนั้นแต่ประเทศไทยเจาะกลุ่มการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ด้วยแน่นอนว่ามีชาวมาเลบางคนพวกเขามายันถึงภูเก็ตเลยทีเดียวแบบว่าไม่ได้อยู่แค่หาดใหญ่มายันจังหวัดต่างๆของไทยแต่มาเพื่อการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์มาทั้งเที่ยวมาทั้งรักษาตัวไปด้วยนั่นคือสิ่งที่ชาวมาเลก็ทำเหมือนกันมันไม่ใช่แค่ว่าเขาจะอยู่แต่ในประเทศของเขาเพียงอย่างเดียว ในขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่า ในด้านของการแพทย์ประเทศไทยแทบจะเทียบเท่ากับสิงคโปร์ได้แล้วโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอที่ผมหมายถึงคือกรุงเทพมหานครผมคิดว่ามาตรฐานโรงพยาบาลชั้นนำในกรุงเทพนั้นเทียบได้กับระดับโลกเลยทีเดียว แต่ว่าในพื้นที่อื่นๆก็อาจจะลดหลั่นลงมาแต่อันที่จริงถ้านับเฉพาะกรุงเทพมันก็เทียบกับสิงคโปร์ได้แล้วนะ ขณะที่ความเห็นถัดมาก็บอกอีกว่าถ้าเทียบในเรื่องของพัฒนาการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันก็คงจะใช่อยู่นะทางด้านการแพทย์ก็ใกล้เคียงเพราะว่าประเทศไทยก็โดดเด่นทางด้านนี้แต่อย่างไรก็ตามถ้าเราเป็นผู้คนจากเพื่อนบ้านส่วนใหญ่มักจะไปกระจุกตัวอยู่ตามโรงพยาบาลตามแถบชายแดนหรือไม่ห่างไกลจากชายแดนมากนักหัวเมืองใหญ่เห็นได้เลยว่าแทบทุกประเทศจะเข้าไปที่ไทย สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็มีความเห็นประมาณนี้นะครับจากทางฝั่งเพื่อนบ้านก็มีทั้งชาวลาวชาวกัมพูชานะครับคอมเมนต์ปะปนกันไปหลังๆนี่จะเป็นชาวกัมพูชามาคอมเมนต์กันนะฮะสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับชมครับสวัสดีครับ